안녕하세요 พบกับ channel ซังเฮโยเคเกนวันนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox ซึ่งเราอยู่หน้า map หนึ่งนะฮะ map นี้นะ เราไปเจอ map นี้มาจากพี่ พี่นิวเอวานะคะ เห็นพี่นิวเอวาก็เขาเล่นก็อยากจะลองเล่นดู เข้าไปในตัวเกมกันเลย มันเป็นแนว
แน่นอน
Doors closing.
แน่นอนเกิดไอ้ร้องเรามันจะดูว่าไอ้เป็นคนใจรถแห่หรือเป็นคนใจน้องหล่ะที่มันชอบไอ้เป็นคนใจรถแห่มามาแม่มามาไอ้จ้ามามาเฮฮากันแม่สิดามาแม่อย่าไปสนใจมันเลยไอ้มาสนุกกันดีกว่าอย่าไปท้อกันเสียเวลา คนใจรถแห่แน่นอนผมเคยของกูไปเลยครับเจ้าแต่คนใจรถแห่แน่นอนพี่ไปเห็นนอนดีดังเด้าไหม คนใจรถแห่แน่นอนเกิดไอ้ร้องเรามันจะดูว่าไอ้คนใจรถแห่หรือเป็นคนใจน้องหล่ะที่มันชอบไอ้เป็นคนใจรถแห่มามาเด้อ อ่ะเริ่มนี้เริ่มนี้จัดสามช่าให้กับพี่น้องทางบ้านแล้วกันนะคะ ยาวๆกันไปครับผม เฮ้ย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 ไม่รู้ว่าวันนี้ดีดอะไรนักหนา เอาสักนิดหนึ่ง จัดไป เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงเมื่อความรักได้บังเอิญมันก็เลยต้องช้ำทุกอย่าง อาเก็บเงินทั้งเดือนเฮ้ยมาผ่อนคอนโดอากว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีเนเดินเล่นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบาทในธนาคารเท่าไหร ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป กับคนคนหนึ่งสามชารอบนี้ขอดูเอวคนโสดหน่อยได้ไหมคะ เฮ้ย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  อะตกเย็นต้องไปเฮ้ย Doors closing. ไป ไฮโซ นอนที่ไม่เสร็จ พิมพ์บอกเธอว่านอนวันดี อะอยากไปเลือกเงินเฮ้ยรีสอร์ทดีดีอะได้ดู พอไปที่พาวเวอร์บายช่วยกันไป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  หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบาทในธนาคารเท่าไหร ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไปอากับคนคนหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีไปยังพี่น้องทางบ้านด้วยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราไทยรถแห่ด้วยนะคะ รอบนี้ยาวไปยาวไปกับพวกเราไทยรถแห่แล้วกันค่ะ เชอะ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  จะพาไปแอวเหนือแอวเหนือกันนะจ๊ะ ให้ปีได้ก่อเฮ้ยให้ปีบ่ได้กาเอาใจน้องมาอ่ะให้ปีได้ก่อให้ปีได้ก่อให้ปีบ่ได้กาเอาใจน้องมาอ่ะให้ปีได้ก่อ One two three let's go ชอบชอบ เหงาเหงาเหงา เหงาละกัน คอมันแห้ง ไปเติมมาแล้ว ตาอีจะได้ก่อไออยากจะขอน้อยเดียว ฮักน้องคนเดียวเอาขอตาอีนิดหน่อย นิดเดียว ตาอีจะได้ก่อไออยากให้พี่รอคอยบ่ใจจะใจน้อยอันละบ่ได้เอาแต่ใจให้พี่ได้ก่อเฮ้ยให้พี่บ่ได้กะเอาใจน้องมาอ่ะให้พี่ได้ก่อ ได้หรือเปล่า ให้พี่ได้ก่อ ให้พี่บ่ได้กะเอาใจน้องมาอ่ะให้พี่ได้ก่อ Let's go สนุกต่อพวกเราไทยรถแห่ยาวๆกันไปครับพี่น้องครับ แบบนี้อัพพร้อมจะให้ทุกอย่าง โยกกันหน่อยโยกกันหน่อย เอาหมดทั้งใจที่มีถึงแม้มันจะดอยอาจจะดูไม่ค่อยดี แต่คนคนนี้อามีแต่ความจริงใจให้พี่ได้ก่อให้พี่บ่ได้กาเอาใจน้องมาให้พี่ได้ก่อให้พี่ได้ก่อให้พี่บ่ได้กาเอาใจน้องมา ให้พี่ได้ก่อ เสียงประมือเป็นกำลังใจดังๆสำหรับแฟนเพลงที่ชมไลฟ์สดทุกท่านนะครับผม ขอบคุณค่ะ
ผู้สาวอันนี้ตามใส่บ่ดีแท้นอ โอ้ยนอบอกใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาลอยส่งยิ้มให้ข่อยเสยแม่ ระวังไว้แน่ผู้บ่าวเจ้าหูสิดูบ่จือ ข่อยก็นั่งรินดีกีมีสไตล์ มามใจบ่ให้เคิมไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของคอยอีหลีละเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย คอย บอกเกี่ยวเด้อ บอกเลยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน ตอนอยากมีเรื่อง เด้อครับ แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจิบเมาเกือบเป็น ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบถือใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจะแม่นคนเป็นตาตั้งแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเห็นกับคนอื่น บอกเดียวเด้อบอกเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกะว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ แค่ออกมาทอนเกือบไปนอนร้านเรา ออกมาจิบเมาเกือบไปเข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าเมากระดกเหล้าเพียวเพียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเที่ยวสันหลังจะเป็นคนเป็นตะสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจิบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน แต่ว่าที่เมากระดกเหล้าเพียวเพียวเอือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจะแม่นคนเป็นตะสังแค่นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น ผ่านไปหนึ่งยกหนึ่งช่วงนะฮะกับความสนุกสนานหลากสไตล์นะฮะในค่ำคืนนี้คิดฮอดเด้อคิดฮอดเด้อ ยกไว้ยกไว้ เฮ้ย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  ยกไว้ บ่เป็นมันลืมบ่ได้แค่ตั้งใจบ่ลืมแค่เห็นว่าน้ำตาซึมละเอ้ยแค่คนเข้าตาสมองยังจดยังจำถ้อยคำสัญญา ถึงว่าฉากสุดท้าย สองเฮาเลิกลา
โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย